สวัสดีครับผมจากศูนย์จัดส่งตู้แล้วก็หนังสือพระไตรปิฎกในราคามูลนิธิทั่วประเทศนะแล้วต้องบอกด้วยว่าที่ศูนย์จัดส่งตู้และหนังสือพระไตรปิฎกเนี่ยยังเป็นศูนย์จัดแสดงจำหน่ายพระพุทธรูปเนอะขนาดใหญ่เลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเค
ขณะนี้ก็คือมีพระพุทธรูปหลายแบบนะคะ คุณลูกค้า แต่วันนี้จะมีพระพุทธรูปมาแนะนำนะคะ
ครับผม
ค่ะ เป็นพระพุทธรูปปางนาคปกค่ะ
เราต้องบอกว่าพระพุทธรูปปางนาคปกองค์นี้นะเป็นงานที่ถูกออกแบบโดยพิเศษเลยนะครับผม
ค่ะ
ท่านเป็นงานหล่อนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นงานหล่อ
งานนี้เป็นงานหล่อจากเนื้อแร่ธรรมชาติเดี๋ยวพี่ชนทิชารบกวนช่วยขยับพระหมุนพระอีกนิดนึงครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
พอแล้วครับโอเค
ค่ะ
งานนี้นะเป็นงานสุดยอดงานหล่อจากแร่ธรรมชาติแร่เขาอึมครึมจังหวัดกาญจนบุรี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คุณลูกค้า
แล้วดูต้นดูตรง
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวพี่หมุนให้
องค์ต้นแบบนะครับเนี่ยครับ ความเนียนขององค์พระพุทธรูปนะครับต้องบอกว่าเนียนมากแล้วงานเนี่ยละเอียดมากครับโดยเฉพาะด้านหลังขององค์พญานาคเนี่ยครับ
ใช่ค่ะ ตรงองค์พญานาคนะคะ
เนี่ยฮะ ให้ดูนะครับ
เกล็ดนะคะ
ตรงเกศของพญานาคเนี่ยครับ
สวยงามมากค่ะ
สวยงามมากจริงๆเนี่ยครับงานนี้นะต้องบอกว่าเป็นสุดยอดงานละเอียดเลยนะ
นี่นะคะ คุณลูกค้า
แล้วหล่อจากแร่ธรรมชาติด้วย
เป็นแร่ธรรมชาตินะคะ
แร่เขาอึมครึม
แร่เขาอุ้มคึมจังหวัดกาญค่ะ
จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ค่ะ
อันนี้จะหมุนทั้งโต๊ะเลยนะที่เขาจะได้เห็นชัดๆนะครับ
นี่ค่ะ ค่ะ จะได้เห็นชัดๆนะคะ
เนี่ยครับแล้วขนาดขององค์พระพุทธรูปองค์นี้นะครับผม
ค่ะ
ความสูงเท่าไหร่ครับ
สูง 18 นิ้วค่ะ
ก็คือวัดจากพื้นเลยนะครับ
จากพื้นสู่ตรงเศียรท่านนะคะ
โอเคครับผมขนาดหน้าตักเท่าไหร่ครับ
ค่ะ หน้าตัก 7 นิ้วค่ะ
7 นิ้วนะครับ
ค่ะ ตรงส่วนนี้นะคะ
เวลาวัดหน้าตักเนี่ยนะก็คือวัดจากหัวเข่าข้างหนึ่ง
ค่ะ ไปถึงหัวเข่าอีกข้างหนึ่ง
ไปอีกหัวเข่าอีกข้างหนึ่งเนี่ยเราได้7 นิ้วนะครับผม
ค่ะ
โอเคแล้วตรงฐานครับ
ตรงฐานกว้างที่สุดคือด้านล่างเนี่ยนะคะ
ครับ
11 นิ้วค่ะ
11 นิ้วนะที่เราวัดเอาไว้แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ส่วนความลึกเดี๋ยวพี่ชนทิชาขยับหมุนองค์พระพุทธรูปอีกนิดนึงครับ
ได้เลยค่ะ คุณลูกค้าจะได้เห็นนะคะ
เนี่ยครับ ครับ
เนี่ยค่ะความลึกได้เลยค่ะ
หมุนอีกครับหมุนอีกครับนิดนึง
ได้เลยค่ะ
เนี่ยครับ
เนี่ยค่ะ 6 นิ้ว
6 นิ้วนะที่เราบอกกว้างสูงยาวลึกเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวพอท่านใดเนี่ยครับเช่าไปนะเช่าบูชาไปเนี่ยเขาจะได้ทราบขนาดของฐานพระด้วยนะครับว่าเราจะไปวางที่โต๊ะหมู่บูชาพระเนี่ยฐานเนี่ยเขาเท่าไหร่นะครับความลึกอยู่ที่6
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะพื้นที่ค่ะ ใช่ค่ะ
นิ้วนะครับหน้ากว้าง11นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ความสูงขององค์พระพุทธรูปองค์นี้นะครับคือเท่าไหร่นะฮะ
18 ค่ะ
18 นิ้วเนาะ
ค่ะ
แล้วก็หน้าตักก็คือ7นิ้ว
หน้าตัก 7 ค่ะ
น้ำหนักเนี่ยพี่ชนทิชาลองอย่างน้ำหนักนิดนึงครับ
เดี๋ยวลองดูนะคะ อ๋อ มี 5 โลค่ะ
มี5 กิโลนะครับเดี๋ยวพี่ชนทิชารบกวนอีกนิดนึงครับช่วยยกให้เห็นฐานพระเลยครับ
ใช่ค่ะมี 5 กิโล ได้ค่ะ ได้เลยค่ะ
งานนี้นะต้องบอกว่าเป็นงานหล่
นี่ค่ะ
อตันทั้งองค์นะครับ
ค่ะ
หมายถึงว่าภายในขององค์พระพุทธรูปเนี่ยครับเดี๋ยวยกท่านกลับมาตั้งได้เหมือนเดิมแล้วนะครับ
ค่ะ
งานนี้นะข้างในนะครับจะเต็มไปด้วย
หล่อตันค่ะ
แร่ เป็นเนื้อแร่หมดเลยนะครับ
ทั้งองค์นะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำหนักท่านจะดีมากนะครับไม่ใช่งานกลวงนะครับ
ค่ะน้ำหนัก ไม่ค่ะไม่
นี่ครับคืองานหล่อแบบสวยงามมากสุดยอดจริงๆนะครับนะฮะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ
ค่ะ
เนี่ยครับนี่คือพญานาคนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับนะฮะ
ค่ะค่ะได้ค่ะ
เทียบกับมือผมนะฮะ
ค่ะ
สูง18นิ้วนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่นะครับ เพราะว่าปกติเราจะรีวิวแต่ตู้กับหนังสือนะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวในคลิปถัดๆไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะพยายามรีวิวองค์พระพุทธรูปนะครับให้เยอะมากขึ้นนะครับเพราะว่าที่ศูนย์เนี่ยมีพระพุทธรูปหลายร้อยแบบแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะขนาดนี้เยอะเยอะค่ะมา
เยอะเลยนะครับแล้วก็
มีหลายแบบมาก
ส่วนเป็นงานที่ไม่ได้มีให้เช่าบูชาตามท้องตลาดด้วย
ใช่ค่ะ
เพราะว่าช่างของที่ศูนย์เนี่ยครับก็จะเป็นช่างเฉพาะทางนะครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นช่างสิบหมู่กรมศิลปากรนะครับผมแล้วก็ช่าง
ช่างผู้ชำนาญการ
ผู้ชำนาญการนะครับที่เขาสร้างองค์พระประธานนะครับเป็นงานแกะสลักก็มีนะที่ศูนย์ก็จะแบบเยอะมากเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วดูความคมขององค์พระพุทธรูปนะครับ สีน้ำตาลเข้มนะครับหรือเปลือกทองเลยต้องบอกแบบนี้นะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยครับ
สวยงามค่ะคุณลูกค้า
ความสวยงามของเกล็ดนะครับ
เนี่ยค่ะแต่ละเกตละเกต
เกล็ดพญานาคนะ
คมค่ะคมมาก
เป็นงานคมนะครับ
ค่ะ
นี่ขนาดว่าไม่ใช่งานหล่อแบบหล่อเรซินหรืออะไรนะเพราะว่าเราต้องการที่จะให้เป็นแร่มงคลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แร่ธรรมชาติสวยงามมากนะครับแล้วแร่นี้ต้องบอกว่าค่อนข้างจะเย็นนิดนึงเนาะ
ค่ะใช่ค่ะเย็นค่ะ
นี่นะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่จะ มารับเองนะครับ
ค่ะเรียนเชิญค่ะ
ที่ศูนย์อยู่ที่ไหนครับ
ศูนย์อยู่ติดกับวัดญาณเวศกวันพุทธมณฑลสายสี่ค่ะ
ครับผม องค์นี้นี่สามารถส่งได้ไหม
สามารถส่งได้ค่ะแต่พี่จะไปเป็นแบบว่าตอกลังคุมไป
ตอกลังกันกระแทกไป
ใช่ค่ะไปแบบตอกลังนะคะ
นะครับผม ค่าจะส่งประมาณเท่าไหร่ครับตอกลัง
ถ้าในกรุงเทพนะคะประมาณ500 บาทนะคะ
ครับผม
ถ้าต่างจังหวัดเดี๋ยวเช็คกันอีกทีนะคะ
พระพุทธรูปองค์นี้นะเช่าบูชา 8,500 บาทนะครับ
ใช่ค่ะ
ที่ศูนย์เนี่ยช่างเพิ่งทำได้แค่3องค์เท่านั้นนะครับแล้วก็ยังไม่ได้ทำอีกนะครับผม
ค่ะใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับสามารถ add LINE มาได้ที่ @TRILAKBOOKS เติม S นะครับหรือถ้าเกิดอยากจะมาเองศูนย์อยู่ที่ไหนครับ
ค่ะ ศูนย์อยู่ติดกับวัดญาณเวศกวันพุทธมณฑลสายสี่ค่ะคุณลูกค้า
ตรงพุทธมณฑลสาย4นะครับตรงพุทธมณฑลองค์พระนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตรงละแวกนั้นนะเพราะว่าศูนย์เนี่ยจะอยู่ในซอยข้างๆพุทธมณฑลอีกทีหนึ่งนะครับเปิดช่วงไหนบ้างครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ เปิด8โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะคะ เวลาจันทร์ถึงเสาร์นะคะส่วนวันอาทิตย์ก็8โมงเช้าถึง16นาฬิกาค่ะ
8 โมงเช้าถึง4โมงเย็นเนาะติดต่อพี่ชนทิชาได้หรือว่า
ใช่ค่ะ
add มาที่ @TRILAKBOOKS เติม S ได้เลยนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ